สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ YouTube TikTok นะคะ พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ วันนี้เอาเรื่องของการเลิกขวดนมมาฝากค่ะ เข้ามานะคะ ขอเสียงหนูน้อยที่ยังไม่ได้เลิกขวดนมหน่อยค่ะ หนึ่งขวบไปแล้วยังเลิกขวดนมไม่ได้นะคะ มีกี่คนนะคะ คอมเมนต์บอกนิดนึงค่ะ กดหนึ่งก็ได้ค่ะ สำหรับเด็กหนึ่งขวบที่ยัง ติดขวดนมอยู่นะคะ เราต้องเลิกขวดนมก่อนหลังหนึ่งขวบนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะจริงๆแล้วนะคะ คือช้าสุดเนี่ยให้เต็มที่นะ ขวบครึ่งนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการให้ลูกดูดขวดนมเนี่ยจะทำให้ลูกของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพช่องปากนะคะ ตอน ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นนะคะ มันจะไปเห็นตอนที่ฟันแท้ขึ้นนะคะ ถ้าเราเลิกขวดนมช้าค่ะ ฟันมันจะไม่สบกัน ฟันยื่นฟันเหยินนะคะ ยังไม่พอการที่เราไม่เลิกขวดนมเนี่ยค่ะ ทำให้ลูกของเราเนี่ยกินนมเยอะเกินความจำเป็น นะคะ เอะอะก็ดูดขวด เอะอะก็ดูดขวด ดูดขวดไม่ได้ธรรมดา ดูดขวดแล้วได้นม พอดูดขวดแล้วได้นม ทำให้ลูกกินข้าวน้อย สารอาหารที่ได้ก็จึงไม่ครบถ้วนค่ะ ก็กลายเป็นโรคขาดสารอาหารได้นะคะ โดยเฉพาะวิตามินซีนะคะ เด็กอาจจะได้รับวิตามินซีไม่เพียงพอเลย เพราะกินนมเนี่ยมันจะไม่ได้วิตามินซี และกินนมเยอะๆก็ไม่ไปกินข้าว ไม่กินข้าวก็จะไม่ได้กินผักผลไม้นะคะ อ่ะ โรคขาดสารอาหาร สุขภาพช่องปากเนาะ อ่าทำให้เด็กสูญเสียความมั่นใจนะ ถ้าเขาติดขวดนมเยอะๆ เขาเอาขวดนมไปไหนไปเรื่อยๆ แล้วมีคนล้อเขา หรือว่าเขาต้องขวดนมไปโรงเรียนนะ ขณะที่เพื่อน เลิกหมดแล้วนะคะ อ่า วันนี้ไปกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ